ใครจะถามอะไร
แต่มีเมย์มีคำถามนะคะ
เชิญเลยค่ะ
สำหรับกรณีที่เมย์เนี่ยคือความรู้เมืองไทยก็มีเยอะนะคะแต่ในการที่เราไม่ได้ใช้ภาษามานานคือคือก็คือเมย์เร่งเรียนอย่างเดียวถ้าจะไม่ได้ภาษาไทยเราลืมไปมั่งอะไรมั่งแล้วถ้าเมย์อ่ะเออเมย์ก็เซหนึ่งเรียนมาสองครั้งแล้วแต่ยังไม่แต่ลงสอบแต่ก็คือสอบแบบแบบเราไม่จำเป็นประมาณนี้ก็เลยไม่ผ่านแต่แต่เมย์ก็เคยคิดนะคะว่าเมย์ก็อยากเรียนล่ามเพื่อเป็นเป็นอาชีพสำรองหรือว่าในเวลาว่างหรือไม่ก็
แนะนำ
ได้แบบว่าได้ได้ช่วยเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะแต่การที่เมย์จะไปรื้อภาษาไทยคืนมาเนี่ยมีหนังสือภาษาไทยเล่มไหนที่แนะนำไหมว่าโอเคเราจะใช้แปลเป็นล่ามนะประมาณนี้มีไหมคะ
อันอันดับแรกเลยนะพี่แนะนำก่อนเลยว่าตอนนี้เรามีเว็บเนาะเรามีหนังไอ้พวกอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอะไร Google Google ให้แนะนำเลยมันจะมี
โอเค อ๋อ
ราชบัณราชบัณฑิตยสถานพจนานุกรมอันดับแรกน้องต้องมีไว้ในมือถือเลยโหลดแอปนี้มาใช้ได้เลยแอปอย่างน้อยเนี่ยการจะเป็นล่ามได้การจะพูดการจะเขียนภาษาได้อยู่ต้องมีราชบัณฑิตยสถานไอ้ไอ้พจนานุกรมอันนี้เอาไว้ติดตัวอันนี้สำคัญอันดับแรกนะคะอันนี้สำคัญ
โอเค ราช โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าการดูข่าวนะพี่เน้นให้ดูข่าวดูข่าวสารบ้านเมืองอย่าดูละครไทยมากแบบละครก็ดีแต่ว่าดูพวกข่าวสารบ้านเมืองบ้างการใช้ภาษาสมัยนี้เป็นยังไงเขามีศัพท์อะไรใหม่ๆแล้วก็อย่างที่บอกส่วนภาษาเยอรมันทำยังไงก็แนะนำเช่นเดียวกันภาษาเยอรมันส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของอ่าพูดง่ายๆทางด้านสุขภาพก็ได้ทางด้านทางด้านร่างกายอย่างเช่นเราเทียบเคียงกันได้ใช่ไหมคะเรารู้นี่ว่าเออตอนนี้โรคไตโรคไตเข้า Google ไปไตไตมันอ่านว่าอ๋อ Nieren Nierenentzündung Nierenstein
อืม เออให้ดูค่ะ <laughs> เลือกค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
นู่นนี่นั่นเราเอาไปเทียบเคียงกันได้เราก็สามารถศึกษาได้คือเตรียมเตรียมได้เพราะว่าบอกอีกอย่างการเป็นล่ามเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจริงๆเลยนะบอกตรงว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนพูดภาษาได้ทั้งสองภาษาแล้วจะเป็นล่ามได้มันไม่ใช่
อืม ใช่ค่ะ เมย์ก็ว่าอย่างนั้นค่ะ
มันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมากมันต้องใช้ความอดทนมันต้องใช้ประสาทรับฟังประสาทโอ้ยแบบสมอง
ภาษาปล่อยวางด้วย
การ ใช่
<laughs>
คือคือเยอะอะค่ะบทบาทในการเป็นล่ามแล้วเป็นล่ามในแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะเป็นล่ามให้กับผู้ป่วยทางจิตเวชอย่างเงี้ยผู้ที่มีอาการลอยๆผู้ที่แบบเราต้องแปลแปลบางทีเขาพูดเขาบอกว่าเขา เอ่อคือเขาเขาพูดในสิ่งที่มนุษย์โลกเราแบบคือเขาอยู่ในโลกของแฟนตาซีในโลกของเขาแต่เราต้องแปลออกมาให้คุณหมอเขาฟังว่า
ไม่ <chuckles>
อ่ะฮะ คนไข้มีอาการนี้นะเขาเรียกชิโซเฟรนีคือหลอนคือนอยพารานอยเขามีอาการตรงนั้นตรงนี้เราก็ต้องแปลในสิ่งที่คนไข้ถึงมันจะเป็นอะไรที่ฟังไม่รู้เรื่องเราก็ต้องแปลตรงนั้นออกไป
อืม โอเค
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นล่ามให้กับ เอ่อเอ่อนะอย่างที่บอกว่าหน่วยงานสังคมสงเคราะห์หรือว่าทางโรงเรียนอันนั้นเราก็ต้องแปลไปกึ่งอธิบายให้เขาฟังว่าอ๋อที่คนไทยเนี่ยเขาบึ้งบึ้งตึงตึงคุณแม่เขาไม่ค่อย happy กับคุณครูเนี่ยเพราะเขามีความรู้สึกคุณครูเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวเขาเยอะเกินไปเพราะว่าคนไทยเราอย่างเช่นบอกว่า ไม่ตีลูกนะแต่อีแม่ตี สวิตเขาไม่ตีลูกบางทีพอพอไปว่าแม่เขาแม่เขาก็จะบอกฉันเลี้ยงลูกฉันมาตั้งเจ็ดคนแล้วทำไมฉันจะตีมันไม่ได้ฉันรู้ฉันรู้วิธีเลี้ยงลูกเธอไม่ต้องมาสอนฉันหรอกวิธีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้อีคุณครูเข้าใจว่าอ๋อคุณแม่เขาอย่างเงี้ยนะคนไทยเราอ่ะบางทีมันจะมีระบบ
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมผู้ใหญ่อาวุโส รุ่นน้องรุ่นพี่นับถือแต่ฝรั่งเขาค่อนข้างใช่ไหมเขาค่อนข้างเท่าเทียมกัน
ใช่
อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือคุณจะมาเรียกฉันคุณป้าไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นป้าเธอบางทีเราเรียกเขาสวัสดีค่ะเอ่อคุณป้านู่นนี่นั่นเราก็ต้องแปลเป็น Tante เนาะพอบอกว่า บอกว่าเออสวัสดีอันนี้ Tante นู่นนี่คนที่เขาฟังอ้าวทำไมฉันไม่ได้เป็นป้าเธอทำไมเธอมาเรียกฉัน Tante อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือเรานับถืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้กับ หน่วยงานให้กับเจ้าหน้าที่เขาทราบคือบทบาทในการเป็นล่ามแล้วแต่สาขามันก็จะแตกต่างมันออกไปแต่สนุกนะคะ
ใช่
บอกได้เลยว่าสนุกเพราะว่าที่ทำมาตอนนี้ที่ทำมาตอนนี้ก็คือ ก็จริงๆอ่ะเริ่มสองพันตุลาสองพันนะปีสองพันจนมาถึงบัดเนี้ย ก็ยี่สิบ เอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมคะก็คือยี่สิบปีได้แล้ว
อืม <chuckles>
มาค่ะ
น่าน่าสนใจมากเลยค่ะแต่เมย์ก็เคยเมย์ก็เคยแปลให้แบบแต่ไม่ได้แปลว่าไปไปไปแปลแบบ
แนะนำ
เป็นรายได้หรืออะไรแต่ก็มีมั่งที่แบบมีเพื่อนติดต่อมามีเพื่อนไปหาหมอประมาณเนี้ยไปหาหมอก็คือแบบก็อย่างว่าแหละก็เป็นไปหาหมอจิตใจแล้วก็ไปหรือมีเพื่อนจะเลิกกับแฟนหรือไม่มีมีคนรู้จักก็ไปแปลให้หน่อยก็คือ
ไฟ ไปช่วย อือฮึ อืม ใช่ คือ
เราก็ไปค่ะไปประมาณสามสี่คนแล้วแต่ก็เรียกว่า โอเคมันก็พอทำได้เพราะ เขาเนี่ยเข้าใจเราฝั่งฝรั่งอะไปฝั่งคนสวิสอะพอจะเข้าใจได้ภาษาตรงนั้นเราได้ค่ะแต่พอจะหันมาแปลให้เพื่อนเราเนี่ยทำไมเรางงจังประมาณนี้ค่ะก็เลย
ใช่ไหมคะวิธีวิธีการถ่ายทอดวิธีการอธิบายให้คนไทยเข้าใจบางทีเนี่ยฝรั่งเขาพูดมาอย่างเงี้ยแต่เราจะพยายามถ่ายทอดเป็นภาษาไทย ให้ให้คนไทยเข้าใจอ่ะทำยังไงอ่ะทำได้ไหม
ทำไม มันงงสำหรับเมย์ทำไมมันงงว่า
มันเป็นอะไรที่ ใช่
ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยว่า
แต่มันเป็นอะไรที่ท้าทายนะ มันเป็นอะไรที่เราต้องหาประสบการณ์ด้วยในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่า บางครั้งเนี่ยการเป็นล่ามทำไปแล้วมันจะสอนเราด้วยว่า บางครั้งการที่เราเหมือนกับว่าเราอยู่ที่นี่มานาน
ใช่ค่ะ
การที่อยู่อยู่ที่นี่มานาน เรารู้เยอะจริง เรารู้ว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เราเจอเยอะ แต่การที่เราแนะนำให้คนคนนี้อย่างทำอย่างนั้นอย่างนี้ บางครั้งมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะคะ มันก็จะเข้าตัวเราได้
ใช่ค่ะ
มันจะแทงเรากลับมาได้ เพราะว่างานล่ามมันเป็นงานที่เดินอยู่บนไหล่เขา เขาเรียกว่า Gratwanderung ก็คือ
ค่ะ
นึกถึงสภาพเดินอยู่บนเส้นด้ายประมาณถ้าอีเดินแล้วแบบ
ชัน ๆ เลยอืม
อะไรมันต้อง balance ตัวเอง มันต้องทรงตัวเองให้ดีพอสมควร เพราะว่า ถึงตายได้คือคือไม่ถึงหมายถึงไม่ใช่ว่าตายถึงชีวิตแต่หมายถึงว่า มันเป็นความเสี่ยงอะค่ะมันเป็นความเสี่ยงหลายๆอย่าง ถ้าเราแปลผิดไปนิดนึงหรือแปลไม่ตรงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ เข้าข้างฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เกินไปเอาความรู้สึกของตัวเองเข้าไปในการแปลด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เยอะไปก็ไม่ได้เราต้องเหมือนไม่มีตัวตนอยู่ในวงสนทนาคือเราเป็นล่ามแต่ไม่ใช่เป็นพี่ยุ้ยไม่ได้เป็น น้องเมย์ไม่ได้เป็นเราเป็นล่ามที่อยู่ในวงสนทนาหน้าที่ของเธอคือแค่นั้นเธอไม่ใช่ทนายความเธอไม่ใช่หมอเธอไม่ใช่พยาบาลเธอเป็นแค่ล่ามอย่างเดียวแต่เธอต้องรู้ทุกอย่างจบ
<chuckles>
ที่เป็นล่ามในชั้นศาลล่ามล่ามที่เกี่ยวกับหน่วยงานราชการอย่างเช่นอย่างที่บอกไปแล้วก็คือทะเบียนอยากจดจดทะเบียนแต่งงานอย่างเงี้ยนะคะหรืออะไรตรงนี้มันก็จะเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งที่ว่า ซี ไอ ซี สอง อย่างน้อยคุณจะมีนะคะอันนั้นก็จะเป็นของของพี่เนี่ยศาลสูงที่ที่ซูริกเนี่ยเขาจะรับอบรมล่ามด้วยเช่นเดียวกันโดยที่ถ้าน้องๆสนใจก็คือเขียนจดหมายไปเหมือนไปสมัครงานอย่างที่พี่บอก
อืม
เขียนไปแนะนำตัวเราพร้อมอย่างไรแบบไหนแล้วถ้าถ้าถ้าทางหน่วยงานทั้งศาลสูงนะ Obergericht ของซูริกเขาสนใจเขาก็จะตอบกลับเรามา
Obergericht นะคะ
เรียกเราไปสัมภาษณ์
Obergericht
ใช่มันจะเป็นระบบ
อืมค่ะ
คัดเลือกนิดนึงแต่ของบาเซลของเบิร์นเท่าที่พี่ทราบตอนนี้เขาก็
อืม
ก็มีอบรมล่ามเหมือนกันคือซูริกเนี่ยเป็นคันโทนแรกที่เริ่มเริ่มพัฒนาเอ่อไอ้พวกเนี่ยคุณภาพล่ามฝึกอบรมล่ามเริ่มจากซูริกก่อนแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีคันโทนอื่นๆเข้ามาจอยด้วยเขาเรียก Inter Kantonale Sprachdienstleistung มันจะมีแล้วก็จะมีเรียนประมาณวันแรกจะเรียนเกี่ยวกับทั้งเรื่องของกฎหมายถ้าถ้าเกิดเขาเชิญเราบอกว่าโอเคเขาสนใจอ่ะคุณเป็นล่ามคนไทยบางทีเขาต้องการภาษาแปลกๆภาษาพวก
อืมโอเค
exotic ทั้งหลายคือแบบพวกภาษาฮินดูมันจะมีเยอะค่ะที่บางทีเขาบอกว่าเออล่ามน้อยเขาต้องการเพิ่มบางทีถ้าเขาสนใจเขาก็จะเรียกเรามาสัมภาษณ์แล้วเขาก็จะบอกว่าอ่ะปีนี้นะเราเปิดพอดีอบรมล่ามอ่ะก็จะไปอบรมกันจะมีวันแรกน่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย ก็คือจะจะเป็นการอบรมเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ เกี่ยวกับกฎหมายแพ่ง กฎหมายอาญา ขั้นตอนนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็อีกอีกอีกวันหนึ่งจะเป็นเรื่องของ Dolmetscher Technik เทคนิคการ short note การ
อืม
แปลอย่างที่บอกไปแล้ว แปลยังไงการออกเสียงทำยังไงให้เขาฟังเราแล้ว ฝรั่งเขาเข้าใจเราด้วยบางทีล่ามแปลพูดฝรั่งไม่รู้เรื่องฝั่งมันอะไรอีกแอร์เอออะไรแบบแอร์อะไรมันต้องมีการฝึกการออกเสียงนู่นนี่นั่นก็จำเป็นเหมือนกัน นะก็ก็จะมีตรงนี้แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นการสอบสอบข้อเขียน สอบข้อเขียนประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีเป็นเป็น multiple choice สำหรับพี่ตอนนั้นนะ
อืม
มันจะเป็นน่ะให้เราเรื่องกฎหมายใช่ไหมสอบเรื่องกฎหมาย
Briefly
เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งจะเป็นสอบพูด
ค่ะ
สอบพูดจะมีกรรมการทั้งหมดสามคน คนหนึ่งเนี่ย
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับดูเรื่องของการเป็น Dolmetscher การเป็นล่ามโดยเฉพาะ ว่าเรามีเทคนิคการแปลแบบไหน เป็น Deutsch Deutsch นะคะ
โอเค
เขาสอบเราเนี่ยเขาไม่ใช่เป็น Deutsch ไทย แต่จะเป็น Deutsch Deutsch ก็คือภาษาเยอรมันเป็นเยอรมัน
โอเค
แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าจะเป็นเขาจะพูดอะไรมาแล้วก็ให้เราพูด อีกครั้งหนึ่งเป็นภาษาเยอรมัน เหมือนแปล
แต่ในประโยคอื่นแต่เป็นความหมายเดียวกันแต่ใน
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ต้องลำดับเหตุการณ์ด้วย
วลี อันเดียววลีอันใช่ไหม อ่าฮะ
อย่างเช่นเขาพูดว่าอ่านายกทำอะไรใครทำอะไรที่ไหนยังไง เราก็ต้องลำดับเหตุการณ์ มันจะมีการฝึกในเรื่องของเทคนิคการจำด้วย
อือฮึเป็น
เทคนิคการจำว่าเหตุการณ์อะไรเรียงลำดับแบบไหน อีล่ามนี่ก็ต้องแปลให้ให้ลำดับ แบบ ใครทำอะไรที่ไหนคือกินข้าวจนนอนอ่ะมันมีอะไรยังไงเป็นช็อตๆก็คือพยายามต้องทำให้ได้ในส่วนหนึ่ง
นั้นเลย
อันนี้จะเป็นเรื่องของนี่แล้วก็จะเป็นอีกสองคนกรรมการอีกสองคนจะเป็นคนของศาลโดยเฉพาะของ Obergericht
อือฮึ
เขาจะเป็นเสียงหลักเลยสองคนนี้เขาจะบอกเลยว่าอีเนี่ยล่ามคนนี้จะได้จะได้อยู่ใน list ของ Obergericht หรือเปล่าหรือเขาเรียกว่า accreditieren ก็คือ accredit เอ่ออ่าฮะก็คือจะได้รับการรับรองจะเป็นล่ามที่แบบว่าเขารับรองหรือไม่
Akkreditieren
ก็จะเป็นกรรมการสองคนนี้ อีกคนจะเป็นแค่ดูเหมือนเสียงปรึกษาว่าคนนี้ควรจะเป็นล่ามหรือไม่เป็นล่ามอะไรประมาณนี้ ขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าสนุก มาก
แต่ไม่ไม่มีคำถามหนึ่งสมมติว่าเราจะไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าเราไปเรียนคอร์สของ C หนึ่ง C สองจบแต่เราคือเราต้องมี certificate เลยใช่ไหมคะว่าเราของของเค้กหรือกูเกิลเราต้องสอบผ่านค่ะไอ้ไม่ใช่เค้กของเกเทเลยค่ะ
ใช่ คือ ใช่ก็คือ ใช่ของเกอเต้หรือว่าเออถ้าเป็น B สองก็จะเป็นของอย่างที่เหมือนที่พี่แมวหรือน้องบอกเมื่อสักครู่อะของเทลของอะไรนั่นแหละ
อืม อืม
ก็คือแล้วแต่มันก็จะเป็นใช่ต้องมี
ค่ะ
certificate แค่ผ่านการเรียน B สองหรือหรือ ซี ไอ ซี สอง อย่างเดียวไม่พอ นะต้องต้องมี
อืม
certificate เลยด้วย ถ้าเป็นไปได้จะจะดีมากๆก็คือเขาเอาเลยแหละเขาบอกว่าต้องการ
โอเคค่ะ อืม
แต่มันก็ไม่ใช่ว่า ไม่จบอันนี้แล้วฉันเป็นล่ามไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะคะ คือคือของศาลสูงซูริกเขาบอกเลยว่า ถ้าคุณยังไม่ได้รับเป็นล่ามที่ได้รับการรับรองที่ว่า accreditiert เนี่ย ถ้ายังไม่เป็นบางทีเขาก็บอกว่าอ่ะเขาก็ให้คุณเป็นไปก่อน จนกว่าคุณจะ accreditiert บางทีเขาเขามีงานเยอะอะบางทีมันมันมันฉุกเฉินเขาก็อาจจะเรียกเรามาแปลด้วย เขาก็ให้โอกาสเราเหมือนกัน ทั้งทั้งของไอไอ interkulturell Übersetzen เช่นเดียวกันค่ะ ถึงน้องจะยังไม่จบ B B zwei แต่แต่เรากำลังจะจบอะแต่เราก็เข้าไปสมัครไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เราขอประสบการณ์ มันก็ทำได้ แต่มันขึ้นอยู่ว่าเขาจะเรียกเราหรือเปล่าแล้วเราทำงานให้เขาได้มากน้อยแค่ไหน บางทีเราอาจจะต้องพูดว่าเออเรากำลังเรียนนะกำลังสะสมไอ้ห้าสิบชั่วโมงอันนี้อยู่ ถ้าเป็นไปได้ช่วยช่วยให้งานฉันหน่อย ถ้าคุณไม่ให้งานฉันแล้วฉันจะหาประสบการณ์ที่ไหนทำได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ค่ะ
จ้ะ
เยอะ
ขอบคุณมากเลยไว้น้องมานะ
ขอขออีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
ก็น้องจีจี้มั่งได้ไหมคะน้องจีจี้
อ่ะน้องจีจี้น้องจีจี้ถาม
อ๋อโอเค
ยกมือนาน
ค่ะ
จะได้
แล้ว
อ๋อเหรอคะแม่ไม่เห็นพี่จีเจี้ยขอโทษค่ะ
เดี๋ยวถามแป๊บนึง ค่ะเอ่อ
เชิญค่ะน้องจีจี้
จะที่จะถามที่อยากรบกวนถามนะคะขั้นตอนก่อนจะไปเป็นล่ามค่ะ ที่จะมีการเรียนนะคะ ไอ้โมดูลโมดูลโมดูลหนึ่งกับโมดูลสองเนี่ยค่ะ ในขณะที่เราเรียนเนี่ยมันเป็นแบบเป็น Berufsbegleitend หรือเปล่าคะหรือว่าเราต้องเราต้องเรียนอย่างเดียวเลย โดยที่เราห้ามทำงานอย่างอื่นนะคะ
อย่างที่พี่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่พี่บอกว่ามันจะเรียนทุกวันมันจะมีอย่างเช่นของ เอ แค พี นะของ เอ แค พี ที่ซูริกนะมันจะเป็นโปรแกรมอยู่เรียนทุกวันเสาร์ ตั้งแต่เช้ายันยันนั่นแหละเก้าโมงแล้วก็มีพักเที่ยงแล้วก็อีกทีรอบบ่ายสำหรับคนที่พาร์ทไทม์คนที่แบบว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยทำได้ค่ะตอนพี่เรียนก็ไม่ได้เรียนเฉพาะเรียนภาษาเท่านั้นที่ว่า intensive course ที่ว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วเป็นแม่บ้านแต่งงานปุ๊บสามีส่งไปเรียนพี่ก็เรียน intensive course อันนั้นเรียนทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเรียนคอร์สล่ามเนี่ยเลือกได้มันจะมีวันเสาร์อย่างเดียวก็ได้นะหรือหรือจะเป็นทุกวันพุธมันมันจะมีแล้วแต่แต่ละโรงเรียนที่เขาเปิดสอนซึ่งมันจะอยู่ในคันโทนต่างๆอันนี้น้องต้องเข้าไปยิงเองเลยถ้าว่าอยู่บาเซล บาเซลเขาเปิดที่ไหนบ้าง เฮกหรืออะไรน้องก็เข้าไปคลิกดูคลิกดูแล้วมันจะมีค่าเทอมค่าอะไรส่วนใหญ่มันจะเรียนประมาณ สามถึงสี่ เดือนอันนี้มันก็จะรวม Ferien ด้วยอะไรด้วยแล้วนะก็คือตรงนั้นแล้วก็จบแต่ว่าเรียนนี่มันมันก็ต้องมีทำพวกเอ่อ เขาเรียกว่า Fallbeispiel ก็คือน้องต้องมีเคสคือจบโมดูลหนึ่งหนึ่งวิชาบางทีเขาจะบอกว่าถ้าคุณจะผ่านวิชานี้ได้นะคุณต้องไปทำเอ่อ Falldossier มันจะเป็นลักษณะอย่างเช่นน้องเลือกเลย setting ไหนก็ได้ไปแปลที่โรงเรียน น้องก็ต้องเล่าว่าเออเหตุการณ์เนี้ยที่น้องไปแปล
รู้
มันเป็นแม่ลูกมันเรื่องราวมันเป็นยังไงน้องเป็นเด็กอ่า อาร์ ดี เอช เอส มีอาการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ hyper นิดๆเราก็ต้องเขียนออกมาเป็นเหมือนกับ เขียนบรรยายมันเหมือนเขาเรียกเหมือน Dossier มันเหมือนคล้ายๆกึ่งกึ่งวิทยานิพนธ์เหมือนกัน พอโมดูลสองเนี่ยแหละโมดูลสองจะทำเป็นแฟ้มเลย พี่เลือกทำตอนนั้นเรื่องของของการศึกษา เอ่อ obligatorische Schulzeit ของของของซูริก ก็คือตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมมัธยมสามอะไรอย่างเงี้ยจบยังไงเรียนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ เราก็ต้องไปหาข้อมูลต่างๆโรงเรียนในในท้องถิ่นมีกี่โรงเรียนมัธยมประถม จบแล้วทำอะไรแล้วนั่นแหละสายอาชงอาชีพนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำเป็นแฟ้มเป็นโดเซียแล้วก็ส่งเขาอะไรอย่างนี้
ไอตัวนี้ก็คล้ายๆกับประมาณว่าเป็นเอ่อ Semester Arbeit หรือว่าเป็นแบบเป็น Schularbeit อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือก็คือจบก็วิชาหนึ่งใช่ไหมคะถ้าน้องจะผ่านหรือไม่ผ่านน้องก็ต้องก็ต้องทำตรงนี้ใช่แล้วมันจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือเขาเรียก Kursleiterin หรือว่าคนที่เขาสอนเรานั่นแหละเขาอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์หรืออะไร
คล้ายๆเป็นวิทยานิพนธ์อย่างนั้นเลย
แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำเราเหมือนเป็นที่ปรึกษาเราว่าอ๋อคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะพี่มีเอกสารตรงนี้นะสมัยที่พี่เรียนตอนนั้นก็ยังเก็บเอาไว้
อ๋อ
คือ เยอะมากพี่ต้องไปตามโรงเรียนด้วยซ้ำไปไปขอเลยว่าอ๋อเวลาเด็กที่มีอาการเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อเรียนอ่อนๆแบบต้องได้รับความช่วยเหลือจะต้องทำทำ Therapie เขาเรียก Logopädie มันจะมีอะไรอีกอุ้ย Maltherapie มันจะมีมันจะมีวิธีทำบำบัดต่างๆเยอะแยะไปหมดสำหรับเด็กที่เรียนไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง หรืออะไรต่างๆ อี เอฟ Integration Förderung มันจะเป็นคอร์สที่เขาติวเข้มสำหรับเด็กต่างชาตินู่นเนี่ยคือเราต้องศึกษา คือลงลงทางด้านการของพี่ลงทางด้านการศึกษาตอนนั้นนะนะ เราต้องรู้ศึกษาไปเรื่อยๆเพื่อเอามา เอามาใช้ในการทำวิทยาไปใครวิทยานิพนธ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็เดี๋ยวถามอีกคำถามหนึงค่ะถ้าเวลาเมื่อเราเป็นล่ามแล้วอะค่ะเหมือนที่เป็นอะค่ะความ เวลาที่เขาเรียกงานเนี่ยเราต้องมีความพร้อมตลอดเวลาที่เขาต้องที่เขาจะเรียกให้เราไปหรือเปล่าคะหรือว่าจะล่วงหน้าแค่ไหน
คือ อือฮึสำหรับพี่เลยนะ คือตอนน่ะคือตอนนี้ด้วยแหละตอนนี้พี่ก็คือเป็นแม่บ้านด้วย สำหรับพี่เองเนี่ยพี่จะทำงานพี่สามารถเลือกเวลาได้เองพี่บอกฉันจะรับเฉพาะจันทร์พุธศุกร์สมมุตินะแล้วถ้ามันมีงานเข้ามาก็คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องรับหรอกเราจะรับหรือไม่รับก็ได้ถ้าเขาไม่รับเราเขาก็ไปเรียกคนอื่นอย่างที่บอกเขาอาจจะมี list ของเขาอยู่อ่าสมมุติว่าเกรด A อ่ะเกรดที่ที่มีประสบการณ์หน่อยก็เขาก็จะเรียกเยอะหน่อยใช่ไหมคะแต่ถ้าไอ้พวกมีประสบการณ์ไป Ferien หรือป่วยหรือไม่สะดวกเขาก็จะเรียกล่ามที่อยู่ใน list เช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะมีประสบการณ์น้อยลงมาหน่อยนึง หรือเขาบอกว่าอาล่ามที่เขาต้องการอย่างเช่นไปแปล พิธีแต่งงานจดทะเบียนสมรสเขาก็ต้องดูล่ามที่เออแบบพอพูดเป็นโฆษกเป็นเหมือนกับทำพิธีแปลในพิธีแต่งงานที่แบบว่าเออเขาเห็นว่าเออคนนี้เขามีความเหมาะสมเขาก็จะเรียกคนนี้มากกว่า แล้วบางทีมันก็เหมือนกับว่าอ้าเราเราคุยเราทำงานกับคนนี้เยอะแล้วเราสนิทแล้วอะทำงานกับศาลศาลซูริกคนนี้เขาเรียกเราประจำอ่ะเราก็ไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่สะดวกเราปฏิเสธได้แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรค่ะเขาไม่ได้ ไม่ได้ว่าไม่อะไรคือเขาก็ยังให้เราทำงานเหมือนเดิมต่อไป
เหมือนเคสที่เร่งด่วนของพี่ที่สุดเนี่ยค่ะเขาด่วนแค่ไหนคะ
<laughs> อย่างเช่นตอนสามทุ่ม ก็มีตำรวจอย่างเงี้ยโทรเข้ามาว่ามาแปลได้ไหมแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งไม่นานหรอกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ไปสรุปวันนั้นนะถึงตีสอง อะไรอย่างนี้ก็มีอันนี้คือฉุกเฉินมาก คือมีแบบตอนตอนที่พี่ท้องด้วยซ้ำไปลูกชายคนแรกนะตอนนั้นจำได้เลยว่า เจ็ดเดือนกว่าเกือบก็แปดแล้วเข้าเดือนที่แปดแล้วท้องแปดเดือนละอันนั้นเป็นคดีไปวางเพลิงผู้หญิงเขาเขามีอาการแบบติดติดยาอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็หลอนแล้วเขาเผาบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะแบบค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงคืออัยการก็จะทุบโต๊ะอาละวาดนู่นนี่นั่นแล้วเราก็แบบ ใช่ไหมเขาก็บอกโอเคนะถ้าฉุกเฉินเดี๋ยวเธอน้ำคร่ำอะไรทะลักทะเลกอะไรจะไปโรงพยาบาลอะไรก็เขาพร้อมนะเขามีรถพยาบาลเต็มที่อะไร คือเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกสนานเฮฮามากมากๆหรือคดีตบตีอะค่ะคดีคดีทะเลาะผัวเมียตีกัน ดึกดึกดื่นดื่นเนาะเขาไม่ได้เลือกว่าเขาตีกันตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกเราแต่ค่าค่าเขาเรียกอะไรค่าตอบแทนดีนะ ถ้าเป็นเป็นหลังสองทุ่มน้องจะได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสมมติว่าร้อยหนึ่งเขาก็ให้เราเพิ่มอีกยี่สิบห้าฟรังอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือร้อยห้าสิบเลย สำหรับชั่วโมงนั้นถ้าเราแปลแบบในเวลา ในเวลานอกเวลาไปแล้วอะค่ะหลังสองทุ่มไปแล้ว
อืม
เขาก็ให้ค่าค่าเหนื่อยเราค่าโอค่าแบบ พิเศษด้วย บอกเลยว่า ผลตอบแทนดีถ้าทำร้อยเปอร์เซ็นต์นี่โอ้โห สุดยอดแต่ว่ามันไม่มันเป็นมันไม่ได้หรอกตายก่อนเพราะว่า รับงานล่ามเนี่ยนะถ้าเกิดแปลเช้าแปลเย็นก็พอแล้วคือสมองแตกแล้วค่ะ คือมันเยอะมันเยอะจริงๆคือสองถึงสามจ็อบถ้าเป็นจ็อบเล็กๆชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะรับสามสามจ็อบต่อวันได้ แต่แต่อย่างพี่พี่บอกเลยว่าพี่ทำงานจริงๆอาทิตย์หนึ่งนะตกประมาณสิบชั่วโมงถึงสิบห้าชั่วโมง อันนี้คือแม็กซิมัมของเราคือสิบห้าชั่วโมงแปลเราไม่เอามากกว่านี้ละเพราะว่าเราไม่ได้ทำทุกวันจริงๆแล้ว ค่ะ
แสดงว่าอย่างนี้น้องยุ้ยต้องมีเขาเรียกอะไรนะทางศาลทางตำรวจต้องมีที่ติดต่อน้องยุ้ยใช่ป่ะคะ
คือคือต้องบอกก่อนว่า
การให้การ แบบไหน
list ที่ Obergericht ของคันโทนซูริกอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างของคันโทนซูริก Obergericht คันโทนซูริกเนี่ยเขาเรียกว่าเขาไม่เรียกตอนนี้เขาไม่เรียก Dolmetscher เมื่อก่อนมันจะเรียกว่า Dolmetscher List แต่ตอนนี้เขาเรียกว่า Sprachdienstleistung คือ Register โอ้โห Verzeichnis นะ Verzeichnis Verzeichnis ก็คือเหมือนเป็นบันทึกล่ามซึ่งถ้า list นี้มีปุ๊บนะคะ list list นี้เนี่ยมันจะลิงก์กับทุกๆหน่วยงานราชการในคันโทนซูริกหมดเลย
อืม อือฮึ
เขาก็ทนายความเขาก็สามารถขอ list จากทาง Obergericht ได้หรือว่าทางตำรวจเขามี
อืม
list ของเขาอยู่แล้วเขาก็คลิกเข้าไปอ้าวมีล่ามภาษาไทยภาษากาตาล็อกภาษา ญี่ปุ่นภาษาจีนเขาก็จะเรียกมีใครบ้างแล้วเขาก็จะโทรหาเราคือ
อืม
หน่วยทั้งหน่วยงานราชการเขาจะมี list ตรงนี้อยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของล่ามวัฒนธรรมที่ว่าแปลระหว่าง intercultural อะไรตรงนี้อันนี้โรงพยาบาลเขาก็จะมี list ตรงนี้ สำหรับล่ามวัฒนธรรมมันก็จะมีเขาเรียกว่าหน่วยงาน จัดหาล่ามพวกที่เป็นเขาเรียก Vermittlungsstelle Stelle ก็คือหน่วยงานอย่างเช่นอย่างเช่น บีฟ หรือว่า บิท อะไรอ่ะมันจะมีอ่ะ ฟิต นู่นนี่นั่นเขาก็จะมี list ล่ามของเขา
อือฮึ
หน่วยงาน Hex หน่วยงาน Caritas หน่วยงานอะไรเขาก็จะมีล่ามของเขามี list ของเขา แล้วเขาก็จะ นั่นของเขาไปก็คือแล้วแต่สาขาไหนเชี่ยวชาญทางด้านไหนล่ามโรงพยาบาลอย่างเงี้ยถ้าโรงพยาบาลแปลห้อง ไอ ซี ยู อะไรประมาณนี้ก็ เออเขาก็จะมี list ของเขาฉุกเฉินได้มาได้ไม่ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะพี่จรี ประธานสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยนะคะ กล่าวปิดการสัมมนาเสวนาพูดคุยจับกลุ่มคุยกันในวันนี้นะคะ <laughs> เชิญค่ะพี่
ไม่อยากให้จบเลยเนาะ
มีคำถามนะไม่มีคำถามอย่างอื่นก็ได้นะ
แต่ว่าเราก็เกินเกินเวลามาหน่อยนึงแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ เอ่อทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่
มาแล้ว
ที่ มีประโยชน์มากนะคะ นะคะ วันนี้ก็ได้ได้ความรู้มากมายนะคะ แล้วก็ได้วิธีการหลายๆอย่างในการที่จะสร้างอาชีพนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ที่สละเวลา มาแบ่งปันประสบการณ์การทำงานนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้เข้าสัมมนาทุกท่าน ตอนนี้มี ยี่สิบ ท่านแล้วนะคะ
เลขสวย
ที่มา แลกเปลี่ยนพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่กำลังหางานทำหรือที่มีงานทำแล้วอยากจะเสริม หรืออยากจะเปลี่ยนนะคะ อยากจะเปลี่ยน ทีนี้มีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ ที่ คือตามที่น้องนุ้ยบอก น้องยุ้ยบอกเมื่อปีเท่าไหร่นะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะ
ก่อนปีสองพันรู้สึกจะมี อะไรนะคะคลื่นของมนุษย์สาวไทยวิ่งเข้ามา
ใช่ค่ะ
แต่พี่มีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ถึงแม้จะเป็นช่วงโควิด แต่ว่ามีวีซ่าเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าการมาเยี่ยมเยียนเนี่ย การไปกลับจะลำบากก็เลยเหมือนกับวีซ่าเป็นวีซ่าแต่งเยอะมาก
อืม
ซึ่งตอนนี้ปัญหาก็อาจจะตามมาเยอะมากเช่นเดียวกันนะเตรียมรับไว้เลยนะคะ
เย่
แล้ว
เห็นไหม
<laughs> ปัญหาตอนนี้เนี่ย
งั้นต้องไปเรียนแล้วค่ะ
ปัญหาตอนนี้เนี่ยนะคะ สาวไทยหรือว่าครอบครัวเนี่ย ปัญหาก็คือส่วนใหญ่คือปัญหาครอบครัวจากประสบการณ์ที่เรารับรับเอ่อฮอตไลน์อะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ ปัญหาครอบครัว แต่ทีนี้เนี่ยก็หวังว่าเอ่อปัญหาพวกนี้มันอาจจะลดลงได้บ้าง ถ้าสาวไทยสามารถช่วยตัวเองได้ใช่ใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยตัวเองได้ก็คือมีงานทำแต่ก่อนจะมีงานทำอะไรที่สำคัญที่สุดตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือภาษาถูกไหมคะคือต้องเรียนภาษาก่อนนะคะและที่นี่เรียนภาษาขั้นหนึ่งแล้วจะไปเรียนได้
เห็นด้วยค่ะ
แต่พอเรียนเรียนอะไร วิทยายุทธที่เราเรียนมามากมายจากเมืองไทยบางอย่างใช้ไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีที่จะเรียนใหม่นะคะหรือว่าจะเรียนเรียนอะไรต่อไปเพื่อจะหางานทำได้นะคะช่วยตัวเองได้นะคะช่วยครอบครัวได้นะอะไรที่จะเหมาะกับเรานะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลวันนี้จะเป็นข้อมูลที่ที่จะมีประโยชน์มากนะคะซึ่งต้องขอบคุณน้องแมวน้องน้องแมวน้องยานะคะที่ช่วยกันจัดการดำเนินงานในการซูมวันนี้นะคะแล้วก็คงจะเอาข้อมูลนี้นะคะไปทำ YouTube ใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่ได้มีโอกาสอีกจำนวนมาก ที่ไม่ได้มีโอกาสมาฟังในวันนี้ ซึ่งจะได้ประโยชน์มากๆนะคะก็ต้องขอบคุณวิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะคะ และผู้สนใจทุกๆท่านที่เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่และอาจจะอาจจะเน้นอ่ะบัญชีอย่างเดียว <laughs> ล่ามอย่างเดียวนะเป็นชุดไปเลยให้เขาว่าเรียนรู้แล้วก็ได้ตอบคำถามโดยตรงกับท่านวิทยากรนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณทุกท่านเช่น
ค่ะ
อ่า
กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ